สองต่อ สอง ภาษาอังกฤษคือ two by two หรือเปล่านะ สอง ต่อ สอง นี่หมายถึงแบบอยู่กัน สอง คน เอ๊ะ สอง สอง หรือ สี่ ไม่รู้ไปเคลียร์ก่อน ภาษาอังกฤษถ้าอยู่กันแบบ สอง สอง คือ หนึ่ง กับ หนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ เราใช้คำว่า alone ได้เลย เช่น You want to be alone with me? <laughs> You want to be alone with me? หรือ They are alone in their room. They are alone in their room. ไม่ต้องห่วงค่ะ alone แต่ไม่ lonely แน่นอน ส่วนถ้าทำกิจกรรมส่วนตัวหรือจัดการอะไรด้วยตัวเองอยู่เนี่ยนะคะ เราใช้ in private หรือ by themselves ได้เลยค่ะ เช่น That boy and girl discuss their relationship in private ก็คือคุยกันเองจัดการตกลงกันเอง The couple is by themselves. The couple is by themselves ก็คือ couple นั้นเขาจัดการตัวเอง สุดท้ายนัดคุยแบบตัวต่อตัว อันนี้ก็คือ one on one ไปเลยค่ะ ส่วนมากจะใช้กับการคุยการเจรจาหรือเรียนอย่างเงี้ย เช่น This is a one on one class. This is a one on one class หรือ My boss wants to have a one on one discussion with me. สรุปว่าจะ สอง ต่อ สอง แบบไหนก็ลองเลือกใช้ดูแล้วกันนะคะ